Men cho hết nhanh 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 anh nhanh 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 แต่น้ําสมน้ําสมกับน้ําบ่เฮ็ดห้มันเหนียวแล้นี่น้ําใส่ให้มันเหนียวนี่กันกันกับางบางคนก็ก็ผสมขี้ควายน้ําบางคนก็ผสมผสมขี้ควายน้ําแล้วแต่นี่ผสมนี่เจ้าสิเอาไปเฮ็ดหยังนี่เนาะไปเอาลงไปใส่งูใส่งูตามห้วยห้องบ้านเฮานี่บ่เออ เห็นคนตาไวยองมาแล้วเดี๋ยวกใส่ใส่กใส่ใส่ป้าใส่ยู่นาไมได้ใส่ป้าง่นนี่เท้าเห็ดนี่คุณเห็ดนี่ได้ผลลอยเปอร์ซ็นต์หอไมบนมีป้าก็ถือก็แล้วว่าสางว่อยเปอร์เซ็นต์เนาะทำเดยก็ได้อ๋อเบิ้งเลือกเหรอวิธีการเห็ดเห็ดทานมาเนี่แน่นอนลอยเปซ้น เ่ส่วนรายอยู่ฟ hey, ังแกบนองฟังแกบใสงูกจเ็นฟังแกบฟังแกบใสงูฟังแก่ใสตึกแคอฟังแกบใสงูใสตึกแคผู้ปัญญาสว่านเท่าพี่เนาะวิธีการเหตุของนครับขีดแยขียกขี้ควไอตินบางเจ้านเออเอาห้ามนะาห้ามผสมกับขีดควาอเนาะแต่สุดฝนหนีเอาเอาห้ามผสมกับอกินเนีว้อยพี่เนาะ กูดปน,นิบเอาห้ามผสมกับดินเหนียวเน,นวาะเฮ็ด <Head S 2> มาอันนี้จักเถื่อแหละเฮ็ดกูปี้กูปี้และหนามหนาวยามหนาวใส่แสดงว่าเฮ็ดเฮ็ดคูเ่เถื่อเนาะหอดฤดูกาลมันเนาะฤดูกาลนี่ยามหนามหนาวน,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 นี่หน,นามมันหนึงหนามมันใส่ฝนมันเบิดหอะไมฝนมันเบิดอ่ะเขาก็เอาไปฟังแกบผสมเนี่ยนี่เลยฟังแกบเพื่อนฟังแกบ และสูตรนี้เจ้าได้มาแต่ใสเนาะสูตรนี้เนาะตั้งแต่ปูเ่าปูแก่ผืนผ้าเห็ดตะกี้เออเป็นสูตรภูมิปัญญาพ่อแม่ชาวบ้านเฮาเสืบทอดกันมาตั้งแต่ดึกกำบันหลุนปู่รุ่นย่ารุ่นทวดหัวเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ก็บ่ยญญาลูกเดี๋ยวนี้เขามีหัวหารแต่ว่าตอนนี้มันเฉลี่ยตว่าี๋ยนี่พักนี่แม่นภูมิปัญญาชาวบ้านของเฮาเนาะบ่ได้เสียเงินบริหารบ้เสียเงินเบิ่งเด้อพี่น้อง เบิ่งเพิ่นเฮ็ดบ่ได้เสียเงินตัวนี้มือกองเองนี่กับบุ c k e เนาะบ่เคยเฮ็ดจักเตี้ยนเนี่ยได้สูเลยพี่น้องผูดด้ใดอยากเฮ็ดอยากทำตามเบิ่งเนาะพี่น้องวิธีการของเพิน่น